นักวิจัยในสหรัฐกล่าวว่าสามารถค้นพบสถานที่ที่เชื่อว่าเป็นฐานยิงขีปนาวุธรุ่นใหม่ 9M370 บูเรเวสนิกของรัสเซียที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์และสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้นะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวไว้ว่าขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่อาจทำลายได้และมีพิสัยการโจมตีอย่างไม่จำกัดรวมทั้งสามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐได้ด้วย แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญตะวันตกแย้งคำกล่าวของปูตินและการอวดอ้างสรรพคุณของขีปนาวุธรุ่นนี้ต่อชาวโลกโดยกล่าวว่าขีปนาวุธบูเรเวสนิกหรือที่องค์การนาโต้เรียกว่า SSC X9 Skyfall มิได้เสริมศักยภาพใดๆให้กับสิ่งที่กองทัพรัสเซียมีอยู่แล้วและยังเสี่ยงต่อการรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสีด้วยครับ นักวิจัยใช้วิธีตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมที่ถ่ายไว้เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมโดยบริษัทดาวเทียมเพื่อการพาณิชย์ Planet Labs และพบสถานที่ก่อสร้างอาคารที่เชื่อว่าเป็นโกดังเก็บหัวรบนิวเคลียร์ในจุดที่เรียกว่า โวล็อกดา 20 และเชฟซาร่าซึ่งอยู่ห่างจากกรุงมอสโกไปทางเหนือราว 475 กิโลเมตร ทั้งนี้สำนักข่าวรอยเตอร์ก็เป็นแห่งแรกนะครับที่รายงานเรื่องนี้ ขณะเดียวกันเดกเกอร์ เอเวอเรตต์นักวิเคราะห์แห่งองค์กรวิจัย CNA ผู้ตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมดังกล่าวระบุว่ากำลังมีการก่อสร้างแท่นยิงแบบตั้ง 9 จุด ซึ่งแยกจากกันเป็น 3 กลุ่ม และพบอาคารที่เชื่อว่าใช้ในการเก็บรักษาและซ่อมบำรุงขีปนาวุธเหล่านั้น รวมทั้งบังเกอร์ที่ใช้เก็บหัวรบนิวเคลียร์อีก 5 แห่งด้วย ทั้งรัฐบาลรัสเซียและสหรัฐต่างปฏิเสธหรือไม่ตอบรับความคำขอความคิดเห็นในเรื่องนี้เมื่อทางรอยเตอร์ติดต่อไปนะครับ ทั้งเอเวอเรตต์และเจฟฟรีย์ ลิวิส นักวิจัยอีกผู้หนึ่งแห่งสถาบันมิดเดิลบิวรีเพื่อการศึกษาระหว่างประเทศที่มอนเทอรีชี้ว่าการพบสถานที่ที่ชื่อว่าเป็นจุดยิงขีปนาวุธดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ารัสเซียกำลังเดินหน้าติดตั้งขีปนาวุธหลังจากที่ประสบปัญหาหลายอย่างจากการทดสอบในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับคุณนิติการ
ค่ะมีรายงานเมื่อปี 2020 โดยศูนย์ข่าวกรองด้านอากาศและอวกาศแห่งชาติของกองทัพอากาศสหรัฐเปิดเผยว่าหากรัสเซียประสบความสำเร็จในการติดตั้งขีปนาวุธนี้จะทำให้รัสเซียมีอาวุธที่ไม่เหมือนใครซึ่งสามารถโจมตีพิสัยไกลข้ามทวีปได้ อย่างไรก็ตามนะคะขีปนาวุธบูเรเวสนิกมีผลการทดสอบที่ไม่ดีนักอ้างอิงจากข้อมูลขององค์กร Nuclear Threat Initiative หรือ NTI โดยเชื่อว่าจากการทดสอบอย่างน้อย 13 ครั้งตั้งแต่ปี 2016 ประสบความสำเร็จบางส่วนเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น พาเวล พอตวิก ผู้เชี่ยวชาญด้านนิวเคลียร์ที่นครเจนีวาชี้ว่าขีปนาวุธนี้ไม่ได้เพิ่มศักยภาพด้านนิวเคลียร์ใดๆที่รัสเซียยังไม่มีและจะไม่ช่วยให้รัสเซียสามารถเอาชนะระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐได้ ขณะที่นักวิเคราะห์อีกคนเชื่อว่าขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์นี้จะเพิ่มความเสี่ยงจากการรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสีทั้งที่บริเวณจุดที่มีการติดตั้งและในเส้นทางที่ขีปนาวุธบินผ่านโดยโทมัส คันทรีแมนอดีตเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่าขีปนาวุธสกายฟอลคืออาวุธที่โง่เขลาอย่างไม่มีใครเหมือนถือเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลที่บินได้ซึ่งจะสร้างภัยคุกคามให้แก่รัสเซียเองมากกว่าประเทศอื่นค่ะ เมื่อปี 2018 นะคะประธานาธิบดีปูตินประกาศว่าขีปนาวุธบูเรเวสนิกสามารถบินในพื้นที่ต่ำในระดับพิสัยที่เกือบไม่จำกัดและไม่อาจคาดคำนวณทิศทางและไม่สามารถทำลายได้ด้วยระบบป้องกันขีปนาวุธทุกชนิดที่มีอยู่ในปัจจุบันและในอนาคตค่ะรัสเซียเผยว่าขีปนาวุธรุ่นนี้เดินทางได้ไกล 23,000 กิโลเมตรเทียบกับขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีป และก็ซามัดนะคะรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพรัสเซียที่เดินทางได้ไกลกว่า 17,700 กิโลเมตรแต่นักวิเคราะห์จำนวนมากไม่เชื่อเช่นนั้นค่ะโดยให้เหตุผลว่าขีปนาวุธเดินทางได้ไกลมากเท่าไหร่ก็จะใช้เวลานานขึ้นและจะเพิ่มโอกาสที่จะถูกตรวจจับได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ถึงกระนั้นขีปนาวุธบูเรเวสนิกจะไม่ถูกห้ามประจำการภายใต้สนธิสัญญาการควบคุมหัวรบนิวเคลียร์ที่เรียกว่า New START ซึ่งรัสเซียทำไว้กับสหรัฐและจะหมดอายุลงในปี 2026 ซึ่งนั่นหมายความว่าการนำขีปนาวุธนี้เข้าสู่คลังสรรพาวุธของรัสเซียอาจจะช่วยให้รัฐบาลมอสโกมีอำนาจต่อรองมากขึ้นเมื่อถึงการเจรจาสนธิสัญญา New START รอบใหม่ในอีก 2 ปีข้างหน้านะคะพอตวิกได้เชื่อว่าขีปนาวุธบูเรเวสนิกนั้นเป็นอาวุธทางการเมืองที่ปูตินนำมาใช้ในการเสริมภาพลักษณ์อันแข็งแกร่งของตนเองและยังส่งสัญญาณไปถึงกรุงวอชิงตันในคราวเดียวกันด้วยว่าอย่าประมาทศักยภาพของกองทัพรัสเซียค่ะ
ครับ